สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับพี่แนนอีกแล้วนะคะ ในไปให้ถึงจีน 一起去中国นะคะ ตามที่เราสัญญากันไว้นะคะ เราก็จะมาตะลุยโจทย์ภาษาจีนกันต่อนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาเป็นให้เลือกนะคะ ให้เลือก A B C D เนาะครั้งที่แล้วเราเรียนในเรื่องของคำลักษณะนามไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้เราจะมาเน้นทำโจทย์กันเนาะโจทย์จะมีประมาณสิบข้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อหนึ่งกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่ายังไงเอ่ย他家养了很多จุดจุดจุด羊นะคะ他家养了很多จุดจุดจุด羊แปลว่าอะไรเอ่ย羊ตัวแรกก็คือเลี้ยงใช่ไหมคะลูก เลี้ยง เลี้ยงอะไรคะ เลี้ยงแกะ เลี้ยงแกะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเราจะเน้นเป็นอะไรคะ เป็นคำลักษณะนามนะคะ แกะคำลักษณะนามของแกะคืออะไร มาดู A ค่ะ ผี ผี B โถ โถ C เถียว เถียว D ก็ ก็ ตอบอะไรคะ พี่แนนจะเฉลยเลยนะ ข้อนี้นะคะ เราจะตอบเป็น B ค่ะ โถ โถ ทำไม พี่แนนทำไมเราไม่ใช้คำว่าจือ สงสัยกันไหมคะ ทำไมเราไม่ใช้คำว่าจือ อย่างหมา อย่างแมวอย่างเงี้ยก็ใช้คำว่าจือใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูคำลักษณะนามของสัตว์กันเลยค่ะ คำว่าจือเนี่ย อันนี้จดเลยนะ จือจะใช้กับสัตว์ที่มีสองขา หรือว่ามีขาเล็กนะคะ ขาเล็กเราจะใช้จือ อย่างเช่น อีจือจี ที่แปลว่าไก่ อีจือเมา แมว อีจือโก ใช่ไหม แต่ยกเว้นเสือ หรือว่าสัตว์ป่านะคะ สัตว์ป่าเนี่ยเขาจะใช้เป็น อีจือเหลาหู เหลาหู คำที่สองค่ะ โถ โถเนี่ยจะใช้กับสัตว์ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ สัตว์ค่อนข้างใหญ่นะคะ อย่างเช่น อี้โถจู จูที่แปลว่าหมูนะคะ อี้โถหนิวที่แปลว่าวัว อี้โถตาเสี่ยงที่แปลว่าช้าง เนาะ หรือว่าจะเป็น อี้โถหยางนะคะ ต่อไปค่ะ เถียว เถียวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยาวๆเรียวๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ที่มีลำตัวเรียว ยาว อย่างเช่น หยี อี้เถียวหยี อี้เถียวหยีก็คือปลาหนึ่งตัวถูกไหม อี้เถียวเสือ อี้เถียวเสือก็คืองูหนึ่งตัว เสือเราก็ใช้ได้นะคะ หรือบางคนก็จะใช้กับสุนัขนะคะ ก็คือ อี้เถียวโกก็ได้ เพราะว่ามีลำตัวยาวนะคะ ต่อไปค่ะ ผี ผีนะคะ ผีเนี่ยก็เป็นคำลักษณะนามของม้าโดยเฉพาะเลยนะคะ อีผีหมาเนาะ ต่อไปค่ะคำสุดท้ายเฟิง เฟิงเนี่ยเขาใช้กับอูฐนะคะ อูฐโดยเฉพาะเลย อันนี้เราต้องจำนะคะ ถ้าเป็นอูฐกับม้าเนี่ยเราจะใช้ผีกับเฟิงนะคะ ส่วนถ้าเป็นสัตว์ที่มีลำตัวยาว เราจะใช้คำว่าเถียว สัตว์ที่มีตัวค่อนข้างที่จะใหญ่อย่างเช่นหมู แกะ วัว หรือว่าช้างนะคะ เราจะใช้โถ แต่ว่าถ้าเป็นสัตว์ขนาดเล็กมีสองขา เราจะใช้จือ โอเคนะ พอจะได้นะคะ ข้อสองปูร่างท่าชื่อท่าจุดจุดจุดชื่อ ไม่ให้นะคะ ไม่ให้เขาไป เขาจุดจุดจุดไป อ้าว ตอบไปเลยคะ A จื้อแปลว่าตรงไป B เซิ่งกำลัง C เปลี่ยน แปลว่าอะไรคะ เปลี่ยนแปลว่าอะไรได้ไหม ก็หรือว่าแล้วก็นะคะ อันนี้เน้นหรือเชื่อมในประโยคนะคะ เน้นหรือเชื่อมก็ต้องอยู่ข้างหน้าถูกไหม ข้อ D ค่ะ D ก็คือโน้มน้าว โน้มน้าว โน้มเอียง หรือว่าเอียงค่อนไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เนี่ยเราก็ลองดูนะคะว่าตอบข้อไหน A B C D คะ เป็นคำตอบที่ ค่อนข้างสับสนใช่ไหม พี่นายเฉลยเลยนะคะ ข้อนี้เราจะตอบ D ค่ะ ไม่ให้เขาไปเขาอะไรคะ เขาก็ยังจะไปนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะไม่มีความหมายโดยตรง แต่ว่าคำว่า เพียรเนี่ย เขาจะใช้กับตรงข้ามกับที่คาดหวังนะคะ สมมติว่าเราคาดหวังว่า เออ เราไม่อยากให้เขาไป แต่เขาก็ไป เห็นไหมคะ มันตรงข้ามกับความคาดหวังของเรา เราก็สามารถใช้คำว่าเพียรได้ เพียรนะคะ อันนี้ใช้บ่อยนะคะ ใช้บ่อย ข้อสามค่ะ大热天แสดงว่าร้อนมากเนาะ你จุดจุดจุด出去做什么大热天你จุดจุดจุด出去做什么แปลว่าอะไรเอ่ย อากาศแบบร้อนมากใช่ไหม คุณจุดจุดจุดไปข้างนอกเนี่ยไปทำอะไรใช่ไหมคะ เราใช้คำว่าอะไรเอ่ย อันนี้ง่ายมาก A ค่ะ เที่ยวแปลว่ากระโดดเนาะ B เผาวิ่งใช่ไหม วิ่งไป C เต้นก็คือมุ่งไปข้างหน้านะคะ มุ่งไปสู่อะไร แล้วก็ D ค่ะ จวน จวน เหมือนจวนเชิญก็คือกลับกับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะ เราจะตอบอะไรคะ ตอบ B ค่ะ你跑出去做什么大热天你跑出去做什么นะคะ跑出去อันนี้ใช้บ่อยมากเลยเนาะ你跑去哪了今天你跑去哪了为什么我没找到你อะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ได้นะคะ跑去นะไปไหนแล้วนะคะก็จะประมาณนี้跑出去เนาะได้นะ พี่แนนขอเคลียร์กระดานแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสี่我们这的香烟都เปาไม้ปู้หลิงไม้อ้าว ได้ไหมคะ ไม่เคยได้ยินเลยพี่แนนเปาไม้ปู้หลิงไม้ แปลว่าอะไรคะไม้แปลว่าอะไรไม้แปลว่าขายปู้หลิงไม้ก็คือ ก็ขายอีกนะคะ ไม่ขายอะไรสักอย่างไม่ขายนะคะเซียงแยนเซียงยานแปลว่าอะไรคะ เซียงแยนแปลว่าบุหรี่ได้ไหมบุหรี่ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นควันบุหรี่ก็ได้เนาะอันนี้เราต้องดูบริบทอีกทีนึงนะคะ ต้องดูบริบทอีกทีนึง มาดู A ค่ะ A รุ่น รุ่นก็คือตาม ตามที่นะคะ หรือว่าถือตามก็ได้ ถือตาม B ค่ะ ผิง ผิงก็คือพึ่งพา อาศัย ชัวพูด จู้ ตามที่เหมือนกัน ตามที่หรือว่ายึดครอง ยึดครอง อันนี้เนี่ยเราจะตอบอะไรคะ ถ้าเราดูอย่างเงี้ยเราจะเดาว่ายังไงเอ่ย เซียงย่านอย่างที่บอกนะคะ ว่าแปลว่าบุหรี่ บุหรี่อะไรคะ พวกเราที่นี่เนี่ย บุหรี่ของพวกเราที่นี่อะไรคะ ทั้งหมด เปาไม้ เปาไม้ เปามันเหมือนกับอะไรที่แบบตาเปาเหมือนเอากลับบ้านนะคะ หรือว่ารวมๆแล้วอ่ะ เออ ขายรวม อ่ะ เราแปลว่าขายรวมก็ได้ ขายรวมไม่ขายแยกแล้วกัน ไม่ขายแยกนะคะ ดังนั้นเนี่ย ข้อนี้เนี่ย เราอาจจะเดาผิดกันได้นะคะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยต้องตอบ A นะคะ ทำไม เพราะว่าสามคำเลยค่ะ รุ่นเปาไม้นะคะ รุ่นเปาไม้สามคำนี้รวมกันนะคะ เป็นประโยคเดียวกันเลย แปลว่าขายยกแพ็ค อันนี้เราจำเลยเป็นศัพท์ใหม่นะคะ รุ่น เปา ไม้ ขายยกแพ็คนะคะ ขายยกแพ็ค ไม่ขายแยก รุ่นเปาไม้ รุ่นเปาไม้ ออกเสียงตามได้เลยนะคะ รุ่นเปาไม้ ขายยกแพ็ค ปู้หลิงไม้นะคะ ไม่ขายแยก ถ้าจะซื้อเธอต้องรุ่นเปาไม้นะคะ ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ข้อห้า 他们依照父母的叮咛找到了父母จุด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 อะไร 租住过的住宅นะคะ อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย อืม ให้พี่แนนอ่านโจทย์อีกรอบนึงไหม อ่ะ สมมติว่าถ้าเราแปลไม่ออกนะคะ มาดูเลย อันนี้อย่างน้อยก็สมมุติว่าไม่รู้ ฟู่หมู่พ่อแม่แน่นอน พวกเขาอะไรสักอย่างพ่อแม่ไม่รู้ เจ้าเต้าเลอฟู่หมู่ สมมุติว่าเจอแล้วพ่อกับแม่อะไรสักอย่างนะคะ แล้วเราก็มาดูกั้ว เออ ประมาณนี้ที่เราพอจะได้ ตอบอะไรดีคะ สมมุติว่ารู้คำศัพท์แค่นี้นะ ข้อ A ค่ะ เจิงใจ พี่นางบอกแล้ว เจิงใจแปลว่าอะไร กำลัง กำลัง กำลังอะไรสักอย่างเนาะ ต่อไปค่ะ เจิ้งเย่าแปลว่าบุคคลสำคัญนะคะ บุคคลสำคัญ อีจริงก็คือเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เฉิงจริงก็คือเคย จุดๆๆมาก่อนนะคะ ถ้าเราดูตามรูปแบบประโยคอะ คือมันมีคำว่ากั้ว กั้วก็แสดงว่าเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วนะคะ เป็นอดีตที่ผ่านไปแล้วเนี่ย เราสามารถตัดช้อย ตืดๆกับตืดๆได้ถูกไหม A กับ B ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เรามาดูคำว่าอีจริงกับเฉิงจริงค่ะ โอเค เราจะตอบอะไรกันดีเอ่ย วออีจริง อ่ะ ถ้าเรามาดูนะคะ วออีจริง จั่วหวานเหรอ ส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่ากั้วคู่กับอีจริงใช่ไหม อันนี้เนี่ยเราก็ตัดได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่เคยใช้คู่กัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไปดูประโยคหลายๆประโยคที่เราเคยเรียนมาเนี่ย คำว่าเฉิงจริงมักจะมากับคำว่ากั้วนะคะ กั้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาแปลไปพร้อมกันเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ตอบดีนะคะ แปลไปพร้อมกันเลยนะ พวกเขา อีเจ้าก็คือปฏิบัติตามหรือว่าตามที่นะคะ ปฏิบัติตาม ตามที่พ่อแม่ ติ้งหนิง ติ้งหนิงก็คือเตือนนะคะ พวกเขาทำตามที่พ่อกับแม่เตือน เจ้าเต้าเลอฟู่หมู่ หาเจอแล้วนะคะ พ่อแม่ อะไรของพ่อแม่ หาเจอแล้วก็คือเหมือนกับเป็นสถานที่นะคะ หรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยของบรรพบุรุษที่เคยอยู่มาก่อนนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตอบคำว่าเฉิงจริงค่ะ ข้อหกค่ะ เฮอจุดจุดจุด的水避免生病เอ้ยเฮอจุดจุดจุด的水避免生病แปลว่าอะไรเอ่ย避免避免แปลว่าอะไร避免生病อ่ะมีคำว่าเฮอมีคำว่าสุยดื่มน้ำ <laughs> ดื่มน้ำอะไรสักอย่าง อะไรเชิงปิ้งแปลว่าป่วยใช่ไหมปี้เหมียนก็คือหลีกเลี่ยงอาการป่วยนะคะ หลีกเลี่ยงความเจ็บป่วยหรือว่าป้องกันโรคนั่นเองนะคะ คำแรกค่ะ A A อ่านว่าชิงเจียนะคะชิงเจียก็คือสะอาด B ค่ะชิงเหลียงชิงเหลียง เย็น ชุ่มคอ ชุ่มชื่นก็ได้ ชุ่มสบายนะคะ C ค่ะฉวงโขช่วงโขก็คือแบบชุ่มคอ ชุ่มคอ D ค่ะเขอโขนะคะ ก็คืออร่อย ถูกปาก อ้าว ข้อนี้เราจะตอบอะไรดีคะ ดื่มอะไรสักอย่างที่เหมือนกับป้องกันการเกิดโรคนะคะ ต้องดื่มเลยคะ ดื่มน้ำที่สะอาดนะคะ ข้อนี้เลยชิงเจียนะคะ ชิงเจีย ก็คือการดื่มน้ำสะอาดเนี่ยก็ทำให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงได้เนาะ ข้อเจ็ดค่ะ对自己的缺点要勇于จุดจุดจุดนะคะ โอ้ย แปลว่าอะไรวะเนี่ย อ่ะเชื่อเตียนเราเจอบ่อยมากเลยนะคะ ในข้อสอบไม่ว่าจะเป็นข้อสอบ เอช เอส เค หรือว่า แพท หรือว่าอะไรที่มันทดสอบความสามารถนะคะ คือ เอช เอส เค สี่ ยังไงเราก็เจอค่ะ เชื่อเตียนเนี่ยแปลว่าข้อบกพร่องนะคะ ข้อบกพร่องหรือว่าข้อด้อยของเรา ก็สำหรับข้อด้อยของเรานะคะ ต้องอะไรคะ ต้องมีความกล้าหาญ ยงหยีก็คือมีความกล้าหาญ จุดจุดจุด A ค่ะ ก่ายจิ้น ก่ายจิ้นก็คือ ปรับปรุง แก้ไข ต่อไปค่ะ ก่ายซ่าน ก่ายซ่านก็คือปรับปรุงให้ดีขึ้น อันนี้ต้องรู้คำศัพท์อยู่แล้วนะ C ค่ะ ก่ายเจิ้ง ก่ายเจิ้งเนี่ยก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ D ค่ะ ก่ายเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลง ข้อนี้เราตอบอะไรเอ่ย A B C D A B C D ข้อนี้เราตอบ C นะคะ แก้ไขให้ถูกต้อง คือคำศัพท์เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะคะ นักเรียน แต่ว่าถ้ากับข้อบกพร่องของตัวเราเองแล้วเนี่ย ถามว่าปรับปรุงให้ดีขึ้นอะได้ไหม ก็ได้นะคะ ปรับปรุงแก้ไขอ่ะเราก็ตอบได้ แต่ว่าการที่ปรับปรุงให้มันถูกต้องน่ะ แก้ไขให้ถูกต้องเนี่ย อันนี้มันจะไปในทิศทางที่ดีกว่านะคะ เนาะ อันนี้เนี่ย ดังนั้นเนี่ย ถ้าถูกต้องที่สุดก็จะเป็นก่ายเจิ้ง ก่ายเจิ้งนะคะ ก็คือแก้ไข โอเค แปดค่ะ他从不骄傲จุดจุดจุด取得多大成绩他从不骄傲จุดจุดจุด取得多大成绩คืออะไร成绩เราเจอบ่อยนะคะ ที่แปลว่าคะแนนถูกไหมเจียวอ้าวก็เจอบ่อย เจียวอ้าวแปลว่าเย่อหยิ่งทะนงภูมิใจนะคะ เขาจากที่แบบไม่ได้ภูมิใจหรือว่าไม่ได้ทะนงตนนะคะ จุดจุดจุด取得多大成绩ก็คือเหมือนกับเหมือนได้คะแนนเยอะเนาะ เรามาดูค่ะว่าคำเชื่อมของเขาคืออะไร A ค่ะ จื่อหยูจื่อหยูก็คือจนกระทั่ง หรือว่าสำหรับนะคะ สำหรับอันนี้เนี่ยจะใช้ใน อันนี้เนี่ยจะใช้เมื่อพูดอีกเรื่องนึงแบบกระทันหันนะคะจื่อหยูเนาะจื่อหยูต่อไปค่ะซุยหลานซุยหลานส่วนใหญ่มันจะมากับคำว่าต้านชื่อใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยอันนี้เราอาจจะตัดไปก็ได้นะคะซุยหลานก็คือถึงแม้ ถึงแม้อะไรแต่จุดๆๆก็แล้วแต่เนาะ ต่อค่ะจิ้นกวน จิ้นกวนก็แปลว่าถึงแม้ว่าเหมือนกัน ถึงแม้ว่าก็จะมากับต้านชื่อหรือว่าเขอชื่อนะคะ แล้วก็ดีค่ะ อูรุ่น อูรุ่นก็คือไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตาม เนาะ เราตอบอะไรดีคะ อ่ะ พี่แนนตัดช้อยให้ก็คือ B กับ C เนาะ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมากับประโยคที่ย้อนแย้งนะคะ ซึ่งข้อแปดเนี่ยมันไม่ได้เป็นกรณีแบบนั้น โอเค ดังนั้นเนี่ยข้อนี้นะคะ เราจะตอบ D ค่ะ อูรุ่นนะคะ ข้อแปดก็จะแปลว่า ถ้าฉงปู้เจียวอ้าวนะคะ ชงปู้เนี่ย อ้าว อันนี้พี่แนนลองนะคะ เป็นคำคู่กันนะคะ แปลว่า แต่ไหนแต่ไร แต่ไหนแต่ไรนะคะ แต่ไหนแต่ไร ไม่อะไรคะ ไม่เขาอะแต่ไหนแต่ไรก็คือไม่ได้ทะนงตัวเอง หรือว่าไม่ได้ภูมิใจตัวเองเยอะแยะนะคะ ไม่ได้เย่อหยิ่งก็ได้ อันนี้แล้วแต่จะแปลก็ดูบริบทด้วยเนาะ แต่ในที่นี้นะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เย่อหยิ่งนะคะ แม้ว่าหรือว่าไม่ว่าเขาจะได้คะแนนเยอะเท่าไหนก็ตามเนาะ อันนี้ได้นะคะ ก็จะตอบเป็นหูรุ่นนะคะ ก็จะตรงที่สุดค่ะ โอเค ไปแล้วนะ เคลียร์แล้วนะ ถ้าถ้างงสงสัย ถามที่เม้นต์นะคะ ถามที่เม้นต์ได้ ข้อเก้าค่ะ他们俩是个好朋友整天จุดจุดจุด <laughs> 他们俩是个好朋友整天จุดจุดจุดอ้าว แปลว่าอะไรเอ่ย เขาอะไรคะ พวกเขาเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ทั้งวันก็อะไรคะ ทั้งวัน ทั้งวันก็อะไรคะ A ค่ะ หลี่ปู้เต๋อ หลี่ปู้เต๋อแปลว่าอะไร อันนี้อย่างจะเกี่ยวกับไวยากรณ์แล้วนะคะ เราจะไม่ได้ดูที่คำแปลอย่างเดียวนะ B ค่ะ เฟินปู้เต๋อ เฟินปู้เต๋อ C ค่ะ หลี่ปู้ไค หลี่ปู้ไค D ค่ะ เฟินปู้ชิง เฟินปู้ชิง อ่ะ มาดูคำว่าหลี่ไค หลี่ไคแปลว่าแยกจากกัน ถูกไหม แยกจากกัน ส่วนเฟินชิงนะคะ เฟินชิงก็คือแยกแยะให้ชัดเจน ก็คือต้องแยกให้ถูกต้อง ดังนั้นเนี่ย อันนี้เราตัดไปได้เลย เฟินชิง เรามาดู A กับ C ค่ะ หลี่ปู้ไคนะคะ ข้อนี้เราจะตอบหลี่ปู้ไค เพราะว่าหลี่ปู้เต๋อเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยใช้นะคะ ไม่ได้ใช้เลย เราจะดูที่หลี่ไคนะคะ หลี่ไค ก็จะเป็นหลี่ปู้ไคนะ ข้อสิบค่ะ他总是见异思迁，所以什么任务都จุดจุดจุด他总是见异思迁，所以什么任务都จุดจุดจุดสมมุติว่าเราแปลไม่ออกนะคะ อันนี้มันจะเป็นสำนวนนะคะ สำนวน见异思迁นะคะ แปลว่าอะไรไม่รู้เนาะ所以ดังนั้น ความรับผิดชอบอะไรทั้งหมดนะคะเลิ่นวู่ก็คือความรับผิดชอบนะคะ ความรับผิดชอบทั้งหมดก็อะไรคะคะ A ค่ะจั่วปู้เฉิงจั่วปู้เฉิง不完成不完成完不เฉิงหวานปู้เฉิงหรือว่า ปูจั่วเฉิงปูจั่วเฉิงอันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่า มันไม่ได้อยู่ในว่าคำศัพท์ไหนผิดคำศัพท์ไหนถูกนะคะสองข้อนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับไวยากรณ์หมดเลย หวานเฉิงแปลว่าอะไรหวานเฉิงก็คือทำสำเร็จหรือว่าบรรลุผลเรียบร้อยนะคะดังนั้นเนี่ย ไม่ว่าอะไรไม่ว่าความรับผิดชอบอะไรเขาก็อะไรคะเขาก็ทำสำเร็จใช่ไหมแต่ในที่นี้เนี่ยแสดงว่ามันเป็นประโยคอะไรคะประโยคปฏิเสธนะคะก็เป็นปู่เนาะเป็นประโยคที่มันต้องมีปู่ดังนั้นเนี่ยอันนี้เวลาที่เราจะแทรกปู่นะคะเราจะแทรกตรงกลางเลยก็จะเป็นหวานปู่เฉิงนะคะดังนั้นเนี่ยอันนี้จะตอบ C ค่ะหวานปู่เฉิงเหมือนหลี่ใครอะค่ะก็จะเป็นหลี่ปู่ใครนะคะหลี่ปู่ใครสมมุติว่าถ้าเราไม่รู้ความหมายจริงๆนะคะแล้วมาแบบนี้ให้เน้นความคุ้นเคยค่ะความคุ้นเคยในการอ่านเคอเหวินในการอ่านบทเรียนนะคะอ่ะเรามาดูคำว่าเจี้ยนอี้ซือเซียนนะคะอันนี้เนี่ยแปลว่าจิตใจไม่มั่นคง ได้ใหม่แล้วก็ลืมเก่านะคะเหมือนเวลาที่เราอ่านคำศัพท์ใช่ไหมได้ใหม่แล้วก็ลืมเก่านะคะเราก็สามารถใช้แบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะพี่แนนก็สิบข้อเบาๆเนาะเป็นยังไงกันบ้างคะ <laughs> งงไหม มันค่อนข้างที่จะกำกวมนิดนึงนะคะทั้งในเรื่องของคำตอบเนี่ยคือบางทีเราไม่รู้ว่าเราจะตอบข้อไหนดีเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นของ เอช เอส เค นะคะอันนี้เนี่ยจะเป็น แพท เจ็ดจุดสี่ นะคะซึ่งก็จะวัดความรู้ทั่วไปเนาะค่อนข้างที่จะกว้างด้วยนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังเตรียมสอบเนี่ยก็สู้ๆนะคะพี่แนนเป็นกำลังใจให้ใครที่ทำไม่ถูกสักข้อเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจนะคะหรือว่าถูกได้นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราค่อยๆฝึกทำไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวน้องๆก็จะได้คะแนนเต็มกันเอง สำหรับคลิปนี้นะคะพี่แนนก็ต้องขอตัวก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย